เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้กองละครต้องหยุดถ่ายทำมานานหลายเดือน ก่อนเปิดกองถ่ายทำใหม่อีกครั้งภายใต้มาตรการความปลอดภัย สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 จึงเดินเครื่องเต็มที่เพื่อเอาใจแฟนละครล่าสุดสร้างเซอร์ไพรส์กับเปิดโผละครชุดใหญ่ โดยคุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ผู้บริหารช่อง 3 เรียกว่าแค่เห็นรายชื่อนักแสดงก็ร้องว้าวกันแล้ว เริ่มด้วยเรื่องแรกใต้เงาตะวันของผู้จัดคนเก่ง นกจริยา จากค่ายเมเกอร์เจกรุ๊ปที่หยิบนิยายเรื่องของคุณปิยพรศักดิ์เกษมมาสร้างสรรค์โดยได้พระเอกมากฝีมือหมากปริญ มาจับคู่กับนางเอกสาวคนเก่งโบเมลดาสุศรีเรียกว่าเป็นเคมีคู่ใหม่ที่น่าจับตามอง ตามติดมาด้วยที่สุดของหัวใจเป็นการกลับมาร่วมงานกับช่อง 3 อีกครั้งของพุฒ พุฒิชัยเกษตรศิลป์ซึ่งมาประชันบทบาทกับแพทริเซีย ธัญชนก กู๊ดของผู้จัดหงธัญนิธิฉันเอกสิทธิ์ในนามบริษัท64เอี่ยวจำกัดแค่ปล่อยภาพแรกไปก็ทำเอาแฟนละครตื่นเต้น ด้านผู้จัดรุ่นใหม่ไฟแรงสายโยศินีณนคร จากค่ายเมเกอร์วายคว้าตัวนางเอกสาวร่างเล็กที่หลายคนบ่นถึงเต้ย จรินทร์พร และเจมส์ จิรายุ มาลงละครคู่กันครั้งแรกในมาตาลดา ส่วนต้องจุลวุฒิแห่งค่ายชลลัมพีบราเธอร์หลังจากประสบความสำเร็จจากรักนิรันดร์จันทรา ก็เดินหน้าต่อกับละครเรื่องเพราะรัก ซึ่งเป็นเรื่องราวจากนิยายเรื่องเพราะรักได้พระเอกหนุ่มตีอินเตอร์เจมมามาสร้างความจิ้นฟินจิกหมอนกับนางเอกสาวพาย-รินรดาแก้วบัวสาย และสิ้นสุดการรอคอยสำหรับคู่ขวัญในตำนานที่คงความประทับใจไว้ในละครมาหลากหลายเรื่องตั้งแต่แรงเงา อุ้มรักสวรรค์เบี่ยง สุดเสน่หาและ 365 วันแห่งรักอย่างเคน ธีรเดช วงศ์พัวพันธ์และแอน ทองประสมตัดสินใจหวนกลับมาเล่นละครคู่กันอีกครั้งในซุปตา 2550 ของผู้จัดบุษกรวงศ์พัวพันธ์บริษัทซิติเซ่นเคนจำกัดงานนี้ทำเอาแฟนคลับเฮลั่น เช่นเดียวกับบรรดาผู้จัดรุ่นใหญ่ก็เรียงแถวเปิดละครใหม่ นำทัพด้วย ไก่วรายุทธมิลินทจินดา บริษัทฮูแอนฮูจำกัดคว้าตัว กลัฟ-คณาวุฒิไตรพิพัฒน์พงศ์พระเอกใหม่ป้ายแดงมาประกบคู่กับนางเอกตัวแม่ เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรในละครโรแมนติกดราม่า มัดหัวใจยัยซุปตา เรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องถ่ายทำ มาถึงสองผู้จัดคู่ซี้ ชุดาภาก้องปิยะ จากโซนิกบูม 2013 หลังจากพา ทองเอกหมอยาท่าโถลง คว้ารางวัลมาหลายเวทีก็เตรียมส่งคู่ มาริโอ้ เมาเร่อ และ คิมเบอร์ลี่ แอน วนเทมัสมาพลิกบทบาทแบบครบรสอีกครั้งใน หมอหลวง เช่นเดียวกับผู้จัดคิวทอง คิงสมจริงศรีสุภาพ ที่พร้อมเสิร์ฟความแซ่บกับละคร สะใภ้สายสตรอง ได้พระเอกดาวรุ่งพุ่งแรง ภณ ณวัสน์มาประกบคู่นางเอกหน้าหวาน ณิชา ณัฏฐณิชา ร่วมด้วยคุณแม่สามีคนเก่ง หน่อยบุษกร เรื่องนี้บอกได้คำเดียวส้มตำที่ว่าแน่ยังแพ้ความแซ่บของ สะใภ้สายสตรอง ปิดท้ายที่2ละครฟอร์มใหญ่แห่งปีที่ทุกคนรอคอย พรหมลิขิตแฟนละคร โป๊ป ธนวรรธน์-เบลล่าราณี ของหน่องอรุโณชาพานุพันธ์จากค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชั่น และแฟนคลับ MY ณเดชน์ คูกิมิยะ ญาญ่า อุรัสยา จากละคร ลายกินรี ของผู้กำกับมือรางวัล อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง แห่งบริษัท แอคอาร์ตเจเนเรชั่น จำกัด ก็เดินหน้าถ่ายทำอีกครั้งภายใต้มาตรการความปลอดภัย ออกมาขยับจัดทัพละครใหม่แบบนี้แฟนละครเปิดหน้าจอช่อง 3 กด 33 ตั้งตารอได้เลย เพราะนอกจากรายชื่อทัพนักแสดงที่เฉลยมาแล้ว ยังมีนักแสดงทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อีกคับคั่งที่จะมาสร้างเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ รับรองเด็ดทุกเรื่องติดตามความเคลื่อนไหวทั้งหมดได้ที่ CH3 Thailand และแอปพลิเคชัน CH3 Plus